สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขกนสบายดีฟังลาวาดีฟังไทยสวัสดีต่างประเทศมื่อนี่นมาพอ่อน้องสนใจคือเก่าเนาะน้องสนใจอย่าเดินทางเมื่อได้แล้วเนาะใหม่เนาะ

bạc nó mày nó bay thành rong bạc nó mày nó, bay, nó may, bị từ xương từ xiêm Mẹ เอาพี่น้องคุ่นบ,บนันของนาขึจากทิ บ้านนอ้องสนใจเอาคลิปของนอ้องสนใจก็จบแค่นี้จ้าตามดูชมุทุกท่านให้นอ้องสนใจเห็นอังก่คอมเมนต์มาใหานอ้องสนใจก็จบคลิปสวัสดีบ๊ายบาย